มาจ้า วันพฤหัสที่สดใส วันนี้มีลูกค้า อยากรู้ความยาวกระโปรง เราก็เลยมาวัดกระโปรงให้ วันนี้มีส่งของหนึ่งออเดอร์ อันนี้เป็นของลูกค้า มาส่ง เราก็แพ็คให้ เอามาให้แล้ว แล้วส่งที่อยู่มาให้ตามหลัง เรารับส่งออนไลน์ <laughs> เอาของมาให้แล้วก็จากไป อันนี้เรากล่องของเราให้นะ ไม่ได้คิดเงินค่ากล่อง เป็นกล่องที่เราเอฟของมา เราก็มาเก็บไว้ให้ลูกค้า เราก็มาแพ็คส่งให้ จริงๆวันนี้ไปสวนมาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ไปดูต้นทุเรียน ทุเรียนมีแผล เราไปตัดกิ่งทุเรียน นี่เราก็แพ็คเสร็จแล้ว รอส่ง มีหนึ่งออเดอร์ แต่เป็นออเดอร์ขนส่งนะ ไม่ได้ออเดอร์เสื้อเรา ของเราแค่ถ่ายรูป ไม่ได้ถ่ายรูปสิวัดกระโปรงให้ลูกค้าเฉยๆ ว่าความยาวกระโปรงเท่าไหร่ แต่ตอบไปแล้วแหละ นี่แพ็คเสร็จละหนึ่งออเดอร์ <laughs> ขอบคุณนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายวันนี้